สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับกานต์ Personal Care Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำการเหยียบคลายเส้นบรรเทาอาการปวดหลังปวดเอวนะคะ ในท่านอนคว่ำนะคะ เราได้ทำการคลายเส้นในท่านอนตะแคงซ้ายขวาไปแล้วนะคะ โดยการเหยียบที่ต้นขา คลายเส้นขากล้ามเนื้อน่อง เอ็นร้อยหวาย ฝ่าเท้านะคะ เรานวดคลายเส้นให้หมดเลย แต่จะเห็นได้ว่า ท่านนี้เขาปวดหลังมา เราจะยังไม่ไปโฟกัสที่อาการปวดของเขานะคะ เราจะคลายเส้นขาให้หย่อนก่อนนะคะ เวลาเราไปนวดเส้นหลังก็จะนวดได้ง่ายขึ้นนะคะ ค่ะ ในท่าคว่ำนี้เราก็จะคลายเส้นขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ จะ ใช้วิธีการเหยียบ เนื่องจากผู้ถูกนวดเขามีรูปร่างค่อนข้างใหญ่ กล้ามเนื้อแข็งเนาะ ใช้นิ้วใช้ศอกกดแล้วมันไม่ถึงเส้นนะคะ ค่ะ เราก็จะ ขึ้นเหยียบตั้งแต่ต้นขาย่ำต้นขาขึ้นไปนะคะ แล้วก็ขยับไปที่เลาะๆกระเบนเหน็บนะคะ สลักเพชร นะคะ บั้นเอวนะคะ แล้วก็ใช้ส้นเท้านะคะ นวดคลึงไปที่เส้นชิดกระดูกหลังนะคะ ค่อยๆทำค่อยๆเหยียบช้าๆ อย่าทำเร็วนะคะ เหยียบแบบระมัดระวังนะคะเพื่อน แล้วเราก็ควรจะมีไม้ค้ำยันแบบนี้นะคะ ในการที่จะขึ้นไปเหยียบนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ หลังจากเราเหยียบให้เส้นมันหย่อนแล้วนะคะ เราก็จะใช้วิธีการ ใช้สันศอกคลึงนะคะนวดเส้นชิดกระดูกสันหลังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ เพื่อเป็นการย้ำนะคะ จุดไหนที่เราเจอเส้นแข็งนะคะ ตึงมากเราก็จะทำการนวดย้ำจนกว่าจะนิ่มนะคะ ค่ะ หลังจากนั้น เราก็จะใช้ปลายเท้าเราจิกไปตาม เอวนะคะ บั้นเอวนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำท่าดัดยืดเหยียดเพื่อคลายเส้นหลังนะคะ อาการก็จะดีขึ้นค่ะ